ยิงหลังยิงหลังไม่ได้ยิง
ยังไงเกือบตายคนดู รอดได้ไงวะเนี่ยเจอตี้เป็นด้วย อะฮิฮิเกือบแล้วเกือบไม่ได้เล่นนะฮะ น้องเอ้ยบอกบอกให้มันเร็วกว่านี้เด้อพี่ไม่ทันเด้อ มีคนเปิดเสบียง น้องพี่เก็บซองควงอยู่
มันเจ็บมากมันเจ็บมากพี่ ตัวผู้หญิง สวยฮะ
สวยฮะ
พี่พี่เปิดไมค์หน่อย
อ๋อพี่เปิดไมค์หน่อยโอเคได้ได้ได้ สวยครับ เฮ้ย น้องเกือบตายคนดู ผมนั่งเก็บของนานไปหน่อยนะครับจริง อ๋อคนคนอะไรอ่ะ
โอเค
ฮะ
คนคน
คนอะไรล่ะ
โอ้โห คนมันยิงเข้าไปเลยพี่
ไหนมันอยู่ไหนอ่ะ
สองตัวพี่
อยู่ข้างบนเหรอ
หลัง หลังรถข้างล่างพี่ หลังรถกันในห้องน้ำ
ห้องอะไรนะ
เจ็บโดนระเบิด
น้องร้านพี่อ่ะ
โอ้โหพี่
โอ้น้องร้านพี่ไม่ไหวเลย
เออ
ไม่ไหวเลยเนาะคนดูเนาะ น้องเขาร้านผมมาทุกคนเสียใจครับเสียใจ เสียใจนะครับเสียใจ
เนี่ยหนูบอกพี่ว่ามีคนที่อดอยู่เลยเนี่ย
คนอะไรอ่ะคนเหล็กหรือคนอะไรคนทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยดรีมบูราชาไอวอลจริงตัวจริงใช่ ไอวอลผมเยอะจริงทุกเกมนะฮะ นี่ยี่สิบลูกอีกแล้วเนี่ย คือมันจะมีเยอะไปไหนครับทุกคน สวยพี่สวยเอ้ยมีตัว ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ไป ในอุตส่าห์ไม่ไม่เอาคิวเลยพี่
ฮะ
ไม่เอาคิวเลยให้พี่เนี่ย
ทนายเหรอพี่ไม่อยากเล่นนะดิ ให้พี่เล่นเหรอ
ไม่ไม่เอาอะพี่
ทำไมอะ
แค่นี้แหละ พี่โหดแล้ว
อะไรนะ
พี่เล่นปืนนี้พี่โหดแล้ว
อ๋อเล่นปืนนี้พี่โหดแล้วเหรอ
ใช่
แต่พี่เล่นสไนพี่โหดกว่านะ
อ๋อ ไม่ดีหรอกมั้ง
อ๋อไม่ดีหรอกมั้งทำไมทำไมมันไม่ถึงไม่ดีฮะ
พี่ไม่มีปืนชาร์จไงเดี๋ยวปืนหนูชาร์จแล้วหนูตายไง
เอ้ยเดี๋ยวพี่เอาสไนชาร์จก็ได้พี่ตึง พี่ตึงแบบตึงระดับโลกอะ
เกิน
สวยครับทุกคนนะฮะ <laughs> บอลไทยไปบอลโลกครับผมตึงเกิน ที่หนึ่งต้องมาจัดไปครับผม เยสดิบูยืนหลัง airdrop นะโคตรเท่ เท่ระเบิดเบิร์ดเลยนะฮะจริง เยสดิบูมาจากบนท้องฟ้านะฮะลงมายังสู่พื้นโลกนะฮะคนดู มันมันมาแล้วมันมาแล้ว
หลังหลังก็มีหลังก็มี ท้องหลังมีตัวหนึงพี่
หลังไหนอะหลังไหนอะ
บนเขา บนเขาบนเขา
เขาไหนอะมันมีหลายเขาอะ เขารักเธอเธอไม่รักเขาหรือเปล่า
เขาไม่รักเรา
อะไรนะ
เขาไม่รักเราได้อะไรเนี่ย
ก็เขาไม่รักเราอะแล้วเราจะไปรักเขาทำไมล่ะเออ
เรียก แต่ละ
โอ้น้องรักพี่จริงทุกคน
เมื่อกี้พี่ก็รักหนู
เอ้ยพี่ไม่ได้รักหนูเป็นผู้หญิงเหรอ
หนูเป็นคน
ฮะหนูเป็นผู้หญิงเหรอครับแม่รู้ยังเนี่ย ป้อมมีป้อมมี
อะไร
หนูเป็นหนูเป็นผู้หญิงเหรอคะ
ฮะ เป็นเป็น เป็นอะไรอะ
อะฮิฮิฮิ อะฮูฮูฮู
โอ้โห
เรียบร้อยครับผมดิมบูแม่งตึงเกิน
บนเขาเขาข้างบนก็มีนะตรงเต็นท์
เหรอบนเขาเหรอ เขาไม่รักเธอหรือเปล่า
เฮ้ย
แฮ่ แฮ่ ไหนไม่มีไม่เห็นมีเลยน้อง น้องตัวพี่แล้ว วินี่ไง
นั่น รับ
เฮ้ยไม่ได้ลัดพี่ยิงสองเม็ด โอ้ขอบคุณดาวสองหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบสองดวงด้วยนะครับขอบคุณนะครับ โอ้ยขอบคุณพี่บาสด้วยนะฮะไปยับเลยนะฮะวันนี้นะฮะ ขอบคุณพี่ชายนะครับผม โอ้วันนี้ล่อไปห้าหมื่นดวงแล้วนะทุกคนนะ ขอบคุณนะครับห้าหมื่นดวงโอ้สุดยอดทุกคนนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ ตึงจัดอะทุกคนจริง ขอบคุณนะครับขอบคุณนะ ตึงสุดในไทยจริงครับ เหลือห้าคนเองทุกคน เกมนี้ต้องบูย่าแล้วนะครับจริง น้องว่าพี่เก่งป่ะน้อง
เก่งเก่งตึงตึง
พี่พี่โนหนึ่งของประเทศไทยเลยใช่ปะ
ใช่ใช่ตึงจัด
เอาว่ะตึงจัดเลยนะ เห็นป่ะคนดูมีแต่คนบอกว่าผมเก่งอ่ะผม ไม่รู้ว่าจะเอาหน้าไปไว้ไหนแล้วเนี่ยทุกคนนะฮะ
ข้างในมือถือดีบูได้หมดใช่ไหม
มีแต่ ใช่
รถรถ
ที่รัดมันมาแล้วเนี่ย เนี่ยดูนะ ดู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 ให้หัวให้หัวแค่นั้นแหละ ดูครับวิ่งแบบไก่นะฮะ เฮ้ย เฮ้ยไอ้วอลดีเลย์มันโป
ไป
สวยทำดีครับน้อง ตึงเกิน สวยครับก็สวัสดีคนดูทุกคนนะครับสวัสดีนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ ขอบคุณนะครับผม โคตรตึงอ่ะทีมบูตึงจริงนะฮะทุกคน ใช่แล้วนะครับผม บวกสิบสามนะครับทุกคนนะแต้มผมเหลือห้าพันแล้วเหรอ ทำไมมันเร็วจังวะทุกคน ทำไมแต้มผมเหลือห้าพันแล้วอ่ะ <laughs> ช้ำนะฮะ